หักอ่ะ
เออ
มาดูพี่งามน้องออกมาเร็ว
โอ้ยยันเขาตีลังกาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
นี่แม่ ถ้างั้นงามตาก็ออกได้ดีตอนที่คอกเปิดอ่ะ
ก็ใช่ไง
คอกเปิดข้างบนอ่ะ ไล่ตูดไล่ตูด
ไล่ตูดเหรอ
งามขอเล่นกับน้องหน่อย
อืม
หยุดอย่าเหยียบ เดี๋ยวพี่งามจะกัดคอหนู
เออ
พี่งามจะเป็นแวมไพร์กัดคอ
ใช่ เขาก็ห่วงน้องเขาไง
ถึงไหนแล้วเอ่ย
อย่ายุ่งกับ
ถึง
เอออย่ายุ่งกับหมาเขาเหมือนกันนะ
แต่หมาน่ะ หันอย่ากัดเลย
เขาให้เห็น24
เอา
วุ่นวาย
ลูกออกก็
เอ้าแล้วคอมเมนต์มีอะไรที่อ่านเดย์คอมเมนต์
ถึงเวลา
แม่ก็ฉี่ไง
ใช่
อืม
งามบอกจะไปไหนมาอยู่กับพี่ก่อน
อืม
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน
พี่งามกอดน้องละเอ็นดูอ้วนละโอ้กอดคอเลย <laughs> กอดคอน้องเลยตอนนี้เอา
ผม
เล่นกับน้องแล้ว
นะคะ
ที่สอง
ถังกั้นงามตาไว้เดี๋ยวน้องจะไป
ตา คุณมิง
ไม่
นุกั้นนุไป
ตา คอยไปถาม
ไม่ออก
อายุช้าง
นู่นนู่นนู่น กั้น โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย อย่างนี้ โอ้ยคุยกันแล้ว หาคำสั่งคุยแล้ว
คุยแล้วคุยกันแล้วโอ้ ไปแล้ว
ไปเลย
พ่อบอกตัวอีหยังเนี่ย
ไอ้น้ำได้ต่อไว้ยังน้ำให้เขากินหน่อย
ไปแล้วไปหาพ่อจ๋าแล้วตอนนี้
เอาพี่งามตัดโซ่ไว้ทำไม
โอ้โห ไปแล้วค่ะตอนนี้ไปหาพ่อจ๋าแล้ว
แอะเล่น
ไม่ได้สนอะไรเลย
บ้าหยุด ไม่ทำแบบนี้
โอ้ยดูยายวาดยายวาดอยากออกมาไง
ไม่ทำแบบนี้อย่าเล่น
เออเอา เออเอาเอาเอาแต่ละคน วุ่นวายกันน่าดู เอาพี่งามเอา งามตาเอ้ยมืดเด้อผีหลอกเด้อ ผีหลอกเด้อ โอ้โหดูค่ะสมาชิกของเรานะคะ
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ไปแล้วอ่ะ
หันไป
นี่ได้หาพี่ชาย
ตอนคอยข้าม มาเมืองสร้างเลย เช้าอยู่บ้านกู
ไปละ นางก็จะไปหาแต่พ่อนะ
เตอร์ขาได้ไปพัทลุงค่ะ
มาแล้ว
น้อง
พี่เป้พี่เป้มาดูทางนี้ด้วยลูก งามตามาแล้ว
ตามมานี่แล้ว
น่ารัก ทุกตัวเลย อบอุ่นนะครับ
<laughs> ไปนู่นแล้วค่ะ
งามตาน้องปูเป้
ดูพี่งามก็โวยวายใหญ่เลยนะคะ อือหือ อือหือ อือหือ
สวัสดีครับพี่พัฒภูมิ
นี่นะคะ
แล้วต้องบอก
คุณแม่กนิษฐาช้างก็อ้อนหมาก็อ้อนเจ้าของ
โอเล่อย่าดึงหางลูก
คุณสิริชัยเดี๋ยวถูกเลขก่อนจะ
ดู นี่นี่
ซื้ออ้อยตัวเลี้ยง
งามตาย
แม่หนูโดน
ให้ คน
า
ไล่อ่ะแม่โดนไล่จากตรงนู้นอ่ะ
เลี้ยงลูกนะครับผมครับ
มาเด้อ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว
น้อยว่างๆจะไปเที่ยวหา
มามามา
โอ้ดีแล้วค่ะ
มาละมาพี่งามกอดน้องไว้นะคะ ตัวนี้ เอา
งามตาไม่นอนอีก ยังค่ะยังค่ะมี
เออ
ชีวิต
สายหัวเยอะ เยอะ
สวัสดียามค่ำจ้าสาวน้อย
เฮ้ย พี่งามงอนน่ะเอ้ย น้องไม่ให้จับบ่ลูก เฮ้ย พี่งาม <laughs> ว้าย พี่งามงอนแล้ว
ห้ามเข้าใกล้กล้องเด็ดขาด
เออ อะ เอาพี่งามก็นอนเหรอลูก โอ้โห พี่งาม สุดฟินนะคะ วุ่นวายจุง
เตะงามตาเลย
รำคาญเนาะ
โอ้ย
งามตาดื้อ
งามตาดื้อเหรอลูก หนูไม่ได้ดื้อ หนูแค่ชนเฉยๆ
พี่เอาไปเช็คในกระเป๋าก่อนนะครับ
เอ้ย เฮ้ย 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 ไปไหนแล้วอ้วน เดินสำรวจใหญ่เลยนะเราอะ เดินสำรวจใหญ่เลย
งามตาจอมตนออกมาปวดแล้ว
ตีหูพับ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 
แก้วแก้ว ผมทำ ลุกๆนะครับผม
เขาก็โล่พี่งามนะ โล่พี่งาม
ขึ้นน้อง
ดูพี่งามเออ
ตีด่างเลย
ตีดากแล้วตอนนี้ อ้อย อ้อย มาทางนี้ลูก มาทางนี้ เอาพี่งามดึงน้องไว้ลูก ดึงน้องไว้ เออ เอ้ย งอนแล้วตอนนี้ งอนตุ๊ดป่อง ตุ๊ดป่องแล้วตอนนี้ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์กับงามตาแล้วฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไป มาหาพี่เด้อมาหาพี่ดีกว่า
แม่
ถอยไป
ถอยไปเลย
ไหนอย่าสู้กับไม้นะ
ถอยไปเลย อย่าสู้กับไม้วิเศษพี่เป้นะ
เดี๋ยวเจาะดักเลย
โจะดากอีก
โอ้ยอย่ามาชนท้องข่อย
เอาแต่ละคน
มันตุ๊บปังตุ๊บปังมันตุ๊บปัง
ไฟใหม่แล้วด้วย
มันตุ๊บปังตุ๊บปังนะ
อย่าไป ไปคุณก่อน เดี๋ยวกล้องข่อย ไม่ต้องไปอ้อนพ่อเลย
งามตาก็ไปอ้อนพ่อจ๋านะคะตอนนี้ พี่งาม งามตาระวังพี่งามยกขาขึ้นถูกนะลูก เอา
หนีดีกว่าคนน่ะ
หนีดีกว่าพี่เป้บอกหนีดีกว่าพี่งามก็อย่าแกล้งพี่เป้อะลูก
ทันไหมเดี๋ยวเกาให้
ทันไหมเกาให้
เรือไม่คานหยาเกาเลยมันเจ็บ
<laughs> งามตาก็เดินชิวๆนะคะ เอาโอ้โหดูพี่งาม เอาพ่อก็เอ็นดูลูกนะคะตอนนี้นะคะ
เอ้ยมาแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นฮุเลฮุเลอยู่เลย
โอ้ยดูพี่งามกอดน้องด้วยแหละ <laughs>
น้ำตามานี่เลย
คือเอา ซบกันนะ ซบไล่ใช่ไหม
น้ำตามากินกล้วยเร็ว หยุดนะนี่คือของน้ำตา
เอาให้กระงวงลูกโอ้ยไม่เอา
อ้าว
ไม่เอาไม่เอา
ลองลิงทำไม
หนูจะเดินเล่นค่ะหนูจะสำรวจด้านนอกค่ะพี่เป้นะคะ
เอาของเธอมาฉันให้คืน
ไปแล้วไปหาพ่อแล้วนะคะตอนนี้
เฮ้ยพ่อไลฟ์สดเหรอหนูขออ่านคอมเมนต์หน่อย
จะอ่านคอมเมนต์แล้วนะคะตอนนี้ โอ้ยดูพี่งามสิ เบียดพ่อแล้วจะนั่งทับพ่อแล้วน่ะ จะนั่งทับพ่อแล้วงามตาน่ะ
กัดงวงเลย เอ้ยกัดงวงเลยนี่ไม่ใช่ปิงนะงวงช้าง
<laughs> ไม่ใช่ปลิงเหรอ
กัดงวงมาเลย
เน่เน่เน่
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก
เน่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 
ต้องอย่างนี้
ยังไง
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก แน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรัก แน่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  เข้ามาดิครับ
แน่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 เสานี้มันถูกไม่ได้หรอก
ตด
พูด แย่ตูด แย่ตูด
แย่ตูดคนก่อน
<laughs> พี่งามแย่งหญ้าจากมือแม่
ไปแล้ว
ไป
ไปเลย
บอกอย่ารอแม่หนู บันเทิงศิลป์นะ
อันเนี้ยบันเทิงศิลป์นะ
อุ๊ย งามตาจะกิน
งามตาจะกินนมลูก ให้น้องกินนมก่อน
ให้เขากินไป ให้เขากิน
แสดงว่าแม่บ้านรู้ก็เลยเอาขามาข้างหน้า หนูดันไปก็ไม่ไป งามตาจะกินนม
ไปแล้วนู่น
อ้าว กินนมเสร็จแล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามา พี่เป้อย่าเพิ่งไปกวนเขา เดี๋ยวเขากินนมลูก
ใจ
โอ้ย แม่
โอ้ย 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 โอ้ย
แม่ แม่ หนูทำอย่างนี้นะ แล้วมือมันก็กลักไปเลยนะ
กล็อกไปเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้ย ตายเลย
เจ็บไปทั้งมือแล้วทำไมยังทน
ลูกในท้องวาดสั่ง <laughs> แม่วาดแอบไปมีอะไรตอนไหนเป้ <laughs> แม่เห็นแม่วาดเลี้ยงแต่ลูกอยู่เนี่ย
แม่ท้องขยับ
ฮะ โอ้ย อือหรือเปล่า ขยับนั่น เป้มาแล้ว เป้ งามตามาแล้ว
ตกใจหมดเลย
สวัสดีแม่แม่รอบวงเลยนะคะ มาดูความบันเทิงบ้านนี้ค่ะ บันเทิงทั้งน้องหมา บันเทิงทั้งคน บันเทิงทั้งช้างค่ะ ไม่รู้อะไรวุ่นวายกันไปหมด ดู โอ้ย ดู
ยุทธหัตถีกันอีกแล้ว
ใช่
ยุทธหัตถี ยุทธหัตถี
คือหัตถาครองพิภพ เอาคนละเรื่องป่ะเนี่ย
ยุทธหัตถ์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว ไป หยุด หยุดนะ
โอ้ย ไม่ต้องมา เร็ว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  เฮ้ย งามตา
นั่งทำ
เฮ้ย
จะนั่งทับพ่อแล้วตอนนี้
ไป หาแม่เลย
วุ่นวายนะ เนาะ
เมื่อกี้ชนกล้องเลย หานอนแต่ไม่นอนหรอก
ตัวตึงอะ ตัวตึงอะ นี่ อย่าขยับดากมากไหม
ใส่กับพี่